ในคลิปนี้นะครับผม monster ใน Minecraft ทุกตัวนะครับจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับผมอิริบทและท่าทางของมันทุกอย่างจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ไม่ตีคนหรือวิลเลเจอร์ไล่ฆ่าคนนะทุกคนจะเป็นยังไงในคลิปนี้นะครับแต่ละตัวจะเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เข้าหนึ่งล้านนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าสู่สองล้าน sub แล้วทุกคนนะไปไปดูกันได้เลยครับผมเอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผมสองชามนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับกิจและก็อยู่กับพี่ไอซ์นะทุกคน
เย
ซึ่งแน่นอนครับผม้ว่าวันนี้นะค้รับใช่เกตพี่ไอซ์วันนี้นะเราทำการเล่น
อีกแล ว
Minecraft กันนะครับแต่ Minecraft ในวันนี้นะทุกคนนะมันคือ Minecraft ที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปนะครับผมคือการทำงานของ เอ ไอ ทุกอย่างนะครับหรือการทำงานของ monster ทุกตัวจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับอ่ะยกตัวอย่างนะพี่นะยกตัวอย่างนะพี่เออผมไม่รู้ยกตัวอย่างอะไรดูป่ะพี่ผมขอหาก่อนคือตอนนี้
อ่า อ่า
monster ทุกตัวนะครับ
มันฆ่าทิ้งอ่ะไม่นะ
พี่เออกิจฆ่า monster ทิ้งหมดแล้วอะ
เออกี่ฆ่า
เอาเป็นว่านะเราทำการออกไปเจอโลกกว้างดีกว่าอันนี้เป็นโลกแคบเราเราจะไม่อยู่โลกแคบมันนะเราจะโลกกว้างนะทุกคนนะ
ไม่ใช่ นี่ไงข้างนอกนี่ไงนี่นี่มีม้าอยู่เนี่ย
เออเอ้ยเอา ฮะ ฮะ
สวัสดีครับ
พี่ดูมาเลย
น่ารักอ่ะ
ทำไมอ่ะ
What the fuck ฮะ
เฮ้ย
ฮะฮะแล้วแล้วผมขี่ม้าไม่ได้วะพี่
มันขี่ไม่ได้นี่
ฮะ
ก็มีอันมันตัวเล็ก
มาอะไรวะอ่ะช่างมันนะครับมันก็นั่นเป็นเรื่องปกติของเกม Minecraft เนาะ
อ่า
ไอพี่วัวเกิดวะพี่พี่พี่วัวเกิดไอเกต
ใช่
ป่ะไอเกตไปต่อยวัวดิพี่ไอเกตตี
แต่
ไอ้สัส
โอ้ย
ไอ้ไอ้เชี่ยวัวกัด
อุ้ย
What the fuck boy
มันตีแรงด้วยนะมันตีแรงด้วยนะ
ใช่เหรอมันตีแรงเหรอเออเราต้องทำการเอ้ยฆ่าวัวดิฆ่าวัวดิเออไอไอ
แรงอยู่นะ
มันมันไม่ยุ่งเรามันไม่ยุ่งเรามันไม่ยุ่งเราโอเค
วัวไอวัวไม่รักดีนั่นแหละทุกคน
เฮ้ยข้างในมีม้าอีกแล้วว่ะ
แต่ที่เรารู้ๆกันนะครับผมว่าคือที่นี่นะครับผมจากที่เราเออคิดนั่งได้ป่าวะเอ้ยนั่งได้ตรงนี้นั่งได้
เฮ้ยนั่งได้
ได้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 
เฮ้ยพี่ไอ้แกแก
อุ้ย
เดี๋ยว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 
อุ้ยมันดีดว่ะพี่
โอ้ยมากัดกู
มันตีแรงเราพี่
เอ้ยทำไมสภาพเป็นอย่างไงวะกิจ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยดูดูมาร์ทตอนนั่งดิพี่
เฮ้ยทำไมวะเอ้ยอ่ะ
มันมันเหมือนมันเหมือนมัน
ไอ้โบ
เอาเอาเอามอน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 
เรา นี่เหรอ
ไอ้ลูกแกะ
มอน
มา
ลูกแกะน่ารักอ๋อลูกแกะก็แดกกู
โอ้ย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 พี่ไอ้มัน
กูหา
มาดิมาดิ
ฆ่าผม
ชนชนม้าเปล่าชนม้าเปล่า
โอ้ โอ้ไอ้แกะฉันรู้นะว่าแกจะกินฉันนะแกะโง่ ตายใจพวกแกะเอ้า
อ้าว
ฮะ
เฮ้ยเออเออ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
อุ้ย
What what the fuck
ตาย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 ข้ามัน
What อะไรวะทุกคน
มันวาร์ปอุ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
เอ้า
ฮะ
อะไรวะเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะ
เออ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 แกะแกะแกะมึงโหไปแล้วแกะ
โดนฆ่า
แกะวาร์ปแกะมันวาร์ปได้เมื่อกี้
จากตอนนี้นะครับ
อุ้ยไอ้เต้าไอ้เต้าวัว
ตอนนี้ จากที่ผมคิดนะครับคือชีวิตนี้น่าจะเรียกกันว่าเจอ
เฮ้ย
เอ่ออะไรวะ
เฮ้ย
อะไร อะไรพี่แกะพับได้เหรอ
มันวาร์ปได้ใช่ไหมพี่
เฮ้ยมันวาร์ปอุ้ยมามาดิมาดิมามามาเออห้าวนะ
เฮ้ยพวกนี้มันอันตรายจริงๆเลย
เออ
มาเพ่ทำการ
ทำไมเสียงกินมันแปลกๆวะ
ไม่ไม่มีอะไรแปลกทุกอย่างปกติปกติเออไอ้ม้าม้ามันจะแดกแล้วละแม่
เฮ้ยอุ้ยม้า เฮ้ย
มันตีไม่ตายอ่ะเอ้ย
เอาไปตัดยากจังเลย
อ้าวทำไมก็ข้ามมาแล้วมันขึ้นทางซ้ายด้วยวะ
เอา ดีพี่มันต้องขึ้นมาแล้ว
ใช่เหรอ ใช่เหรอปกติมันไม่ขึ้นนี่
ตีมันขึ้นเหรอ
ปกติไม่ขึ้น
เออก็มันไม่ขึ้นไง
เออ
ผมบอกผมบอกถึงมันมันมันไม่ปกติอ่ะ
โอ้ ทำไมกูเห็นแก
ใช่ไหมใช่ไหมม่วงม่วง
กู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 รู้สึกว่ากูไม่ผมว่ากูไม่ได้คิดเป็นคนเดียวแน่เลยเอ้ย
อุ้ย จะตายนะ
พี่รู้สึกว่าทำไมน้ำดูแปลกวะเนี่ยน้ำมันดูแบบแปลกแปลกพี่ชอบพี่ก่อนผมว่าปลานี่พอดีปลาโง่ ไอปลาอ้าวเหี้ยปลาแดกกูอุ้ยเหี้ยแม่
ประกาศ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 เลย
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ย
นี่ไงฆ่าเลย
ประกาศ
เฮ้ยมึงปลาจริงหรือปิรันย่าวะเนี่ยเชี่ยดิ
เฮ้ยแต่มันเสียงอะไรเนี่ย
เสียง creeper
เสียงเสียงเนี่ยเสียงตะกูกินเนี่ย
เออมึงปลาจริงหรือปิรันปิรันย่าปิรันย่าเหรอ
มอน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 ลองกินอาหารดูเอ้าแล้วมันปลามาดอกกระดูกวะ
ได้พี่ ปลาสมัยใหม่ไง
อ๋อ
ปลารุ่นใหม่ไงปลาปีปลาปีใหม่ไง
กินอาหารเสียงกินอาหาร
ลองกินอาหารดูดิ
ดู เออเออเออไก่ไก่ไก่ยิงกันดู
อุ้ย อุ้ยไก่เงี้ยหนูเหรอเฮ้ย
เออเออมึง
อุ้ยจุ๊บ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 
ก็ยิงธนู
ไอหมู
อะไรวะเนี่ย
แล้วหมู
เราดูหมูดิหมูหมูหมูมาดิไอหมู
มันมันเละเทะอย่างวะ
จะแดกกูอย่างนั้นเหรอโอ้โห
อุ้ยลูกไก่แล้วอุ้ยจุ๊บจุ๊บไก่แล้ว
เออ
ไก่เจ็บมัน
น้องๆครับ รู้สึกว่าชีวิตนี้พวกนี้มันน่าจะโหดเกินกว่าที่เราจะคาดการณ์มาแล้วนะ
เพราะอะไรเรากินอาหารกันแล้วก็ระแวงนะเพราะมันมี creeper แถวนี้ปะวะ
เออแล้ว creeper คือตัวอะไรตอนนี้อยากรู้แล้ว creeper คือตัวอะไร
ต้องกลางคืนปะ
นั่นน่ะสิ
เนี่ยลงหลุมนี้น่าเจออยู่วะ
เออลองลองตอนกลางคืนดิทุกคนโอเคเรียบร้อยแล้ว
เออซอมบี้
skeleton
เฮ้ย
ไหน
ว่าไงเพื่อน
ซอมบี้
skeleton skeleton
ซอมบี้เอ้า
อ้าว
เอ้ามันไม่ยิงอ่ะมันไม่ฆ่าเราอ่ะ
เอ้าเอาซอมบี้หนีพี่ซอมบี้หนี
อ้าว ไม่ซอมบี้หนีเราจะหนี
ดูดิผมตีซอมบี้
แต่แต่แต่ฆ่าแล้วมันแต่ฆ่าแล้วมันก็ drop เหมือนเดิมนะพี่นะ drop
ไปเด้อ
เออ เออทุกคนอ่า spider
เฮ้ยนั่นไง creeper นั่นไง creeper นี่ไง creeper
เฮ้ยไหน creeper
เฮ้ยได้เนื้อเน่า
creeper creeper
เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ย dude อ้าว
มันระเบิดปะ
เป็นไรอ่ะเนี่ย
มันไม่ระเบิดอ่ะ
เป็นไรอ่ะพี่
เออ
เฮ้ย man
เป็นไรอ่ะพี่
creeper
ระเบิดหน่อยดิอ่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดับ
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย what
Enderman นะพี่ Enderman Enderman
Enderman Enderman Enderman
Enderman
มาดิ Enderman
อุ้ย
อ้าวเป็นแดกกู
อุ้ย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 ตัว Enderman ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
มันแดกมันเดิม อันนี้เดิมอันนี้เดิม
เฮ้
ตัวเดิมเลย
ยเฮ้ยมึงจะมึงจะมารักกูก็ได้นะกูไม่รักกูไม่รักมึงไม่รักมึงแล้วโอ้ถือบล็อกด้วย
เดี๋ยว แล้วต้นไม้พี่
ท้าท้าทายท้าทาย
ต้นไม้พี่ ไอ
ท้าทายอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน้
อุ ยเอ้ยเอ้
ท้าทายเหรอท้าทายเหรอ
ยเออเออ
เออ
ไมค์ครับทุกอย่างก็ปก
แล้วเราก็มาลองต้องระแวงอุ้ย อะ
เออ
ไมค์ครับก็ปกติดีเนาะ
ใช่ปกติดีนะ
ไม่ไม่มีอะไรผิดปกติเออทุกคนอะไรคนคิดไปเองว่ามันไม่ไม่มันไม่ปกติทุกอย่างมันก็ปกติดีผมว่าถ้าเรา
ก็แย่ละ
เราต้องหาทางมาที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วนะทุกคนนะมาไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันดีกว่าไปเร็ว เอ็น พี ซี ออกมายังครับ
นะ
ออกมายังครับ
ออกมาเร็ว
เอ่อ
เฮ้ยไหนไหนไหน
ออกมาเร็ว
มันไม่ตีพี่ อุ้ย
ฮะอะไรอะไรกิจมึงโดนอะไรอะไรระเบิดกิจ
มันระเบิด ไม่รู้ผมโดน
ไป
เฮ้ย
พี่
เอ็น พี ซี
เอ็น พี ซี มึงยิงไฟ
พีซียิงไฟเหรอ
เอาลองลองพี่ไฟไฟลองพี่ไอลองพี่หลังพี่นะ
เอ็น พี ซี มันยิงแล้วไฟมัน
ฮะ
ไปมันเป็นปากกาโฮ่แน่เลย
อุ้ย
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 โอ้โห
อุ้ย
พีด้วยครับพีด้วยครับ
ดีครับทุกคนทุกคนครับฝาก
พี่ด้วยครับ อุ้ย
ทุกคนโอ้มึงดู เอ็น พี ซี ดิ อะไรวะเนี่ย
โอ้
เอ็น พีซีต้อง
เป็นในนี่แก๊สพี่เอ็น
โอ
พี ซี มันเป็น้แก๊สแก๊สพี่มันเป็นแก๊สมันเป็นแก๊สพี่
เอ็นพีซี
เอ็น พี ซี บินได้ปะ
บินได้อะล่ะ
ไม่น่าได้แต่ว่ามัน
ไม่ได้วะ
เรา golem นี่ golem golem ทำอะไร
โลมา
golem ทำอะไรเราคิด ปกตินะนี่ปกตินะจะคิดลองต่อยมันดิ
ม่อนม่อน
ปกติโอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โหโอ้มึงสร้าง
ตาย
ม่อนม่อนม่อน
เวทจังวะ
แล้ว
โลมาม่อนม่อนโลมาม่อน
ทำไมโลมาโลมามีอะไรพี่โลมามีอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะ
ข้างล่าง กดจังอะ
ทำไมปลาแดกเหรอโลมาทำอะไรเรา
เดินไปเดินไปทางไหนแม่งก็อ่ะ อุ้ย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 
โอ้ย เชี่ยโล
ไม่โกรธใครมาลูก
อันนี้มันลงมาเกยตื้นนี่หว่า
เชี่ย เชี่ย โลมา
ลงมาไกล
โลมานั่งกินคนนะทุกคนดูคิดดูดิ
มาแล้วมาแล้วกิดมาแล้วมาแล้ว
<laughs> พ่อมากินพ่อมากินพ่อมากินพ่อ
เป็นบอยแบนด์เลยเป็นบอยแบนด์เลย
เดินกันเป็นบอยแบนด์เลย
ให้พ่อมามากิน
มันข้ามมัน โอ้โห
<laughs> โธ
มันไม่ต้อ่งข้ามคือมันไม่ต้องข้ามไงกิดมันไม่ต้องข้ามไง
พี่ไอ้พี่ลองรอดไอ้พวกนี้ให้ได้ดิพี่พี่จะรอดได้บอกว่า
มาดิมา
เอางี้พี่พี่ลองรอดดิ
เฮ้ยมันมันเออเออเออ
What the fuck
โอ้ยกูบินขึ้นบ้านไปแล้วเมื่อกี้เฮ้ย
โอ้ทุกน้องครับนี่คือประชากร เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พีซี
อุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ยแมวก็มาแมวแมวก็มีแมว
พวกนี้มัน แมวเออแมวทำอะไรได้วะแมวทำอะไรเราได้
กูวิ่งขึ้นมาเจอวัวอุ้ยแมวไม่
เฮ้ยพี่อย่าไปกลัวแมวดิแมวก็น่ารักดีออกดูดิ
น่ารักจัดเลย
ว่าไงเจ้าเหมียวเจ้าเหมียวอ้าว
อ่ะมันเป็นเหมือนเดิมนี่หว่า
เหมียวเออแมวน่ารัก
เออมัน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 ก็มี
เออรอรอตัวอื่นดิทุกคนเนี่ยคือแบบว่าเราทำไมต้องรอไง
พี่แต่
อะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรมาอะไรมาพ่อพ่อเชื่อพ่อมา
มันตามไม่เลิกมาดูดิ พี่พี่ไอ
แล้วมาแล้วแกงหมาหมา
อันนี้อันนี้อะไรอะมูอ๋อ
ลาม่า
ไม่ใช่ลามะมูก็
พี่ไอ
อุ้ย
ล่อล่อล่อหมาผสมลามะ ลามะทำอะไร ปกติ
มันมาทำอะไรไม่ปกติอะไรมันปกติ
ข้างๆทำอะไรวะ
มองหน้า
เขาไม่ยุ่งกับเราอยู่แล้วอะ
ข้างๆไม่อยู่กับเราอ่ะนกแก้ว นกแก้วมึงจะแดกกูไหม ไม่แดกว่า
ไม่
อุ้ย
เห็ด
อุ้ย
อุ้ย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 ชิตโคตรแรง
โอ้โหโอ้โห
ทำไมมันทำอะไร
อุ้ย มันตีอ่ะ
อุ้ย
ตีแรงจัดเลยอ่ะมันตีกระเด็นด้วยอ่ะ
ไม่มันระ มันระเบิดพลัง เฮ้ยเฮ้ยเราอยู่ใกล้ดิเราอยู่ใกล้เราอยู่ใกล้ดิ
จะ creeper ปะน่าจะ creeper ปะ
อู้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ทางนู้นทางนู้นนู้นก็นู้นก็ เอ็น พีซี
โอ้โอ้โอ
ทางทางนี้ก็วัว
้
เอ็น พี ซี ตอนนี้ก็วัวกูจะเอาไงเนี่ย
โลกมันโหดร้ายจริงเลยโลกหลังเนี่ยเฮ้ยลองตัวนี้ดิลองตัวนี้ดิหมีโคตรโลก
ลำบากเลยวะ
เตียมัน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 ฆ่าอยู่แล้วพี่เว้ย
เออเนาะ ไอ้ลองลองตัวใหม่ดิตัวใหม่ดิพี่ไอ้พี่ไอ้แพนด้า
จีพี
ไปไปไปโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย
ผมด้วยพี่
อู้อู้อู้
โอ้ย
ไอ้ เอ็น พี ซี พเนจรทำอะไรวะ เอ็น พี ซี พเนจร
มันมันจะวิ่งเร็วพี่มันมันจะวิ่งเร็วอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันดูดูไม่ดิ
โอ้ย
เอ็น พี ซี พเนจรซอมบี้เด็กพี่ซอมบี้เด็ก
น่า
เร็วจัดเลยเร็วจัดเลย
น่าจะประมาณนั้นแหละ
ซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก
จะนั่นแหละพี่
อย่าได้หยุดเลยนะ
หมดแล้ว
ผมว่านะเราลองพวกนี้ไหมไออีวอเกอร์
ทำ
อ้าวไม่ยุ่ง
น่าจะเป็นเอ็น
หนีด้วย
พี ซี เอ็น พี ซี ธรรมดา
ไอ้ตัวตัวที่ทำตัวนี้ Vindicator
อุ้ยแต่แต่แต่นี่เอาแต่แต่นี่เอาแต่นี่เอา
โอ้โหลองตัวนี้ดิอ่ะ อ่าไม่เอา Piglin Piglin พี่ลินยังตีอยู่
จะอยู่ดี พิกลิน
นี่เปลี่ยนไปนะน่าจะมีพวกไอ้ที่โหดสุดน่าจะเป็นวิลเลเจอร์ไม่ไม่น่ามีตัวอะไรโหดเท่าวิลเลเจอร์ล่ะ
ของจริงเลยอะไอ้เหี้ย
เลย มาเอางี้ดีกว่าทุกคนเรามาเล่นมินิเกมกันดีกว่านะมินิเกมในวันนี้นะทุกคนนะมินิเกมนะพี่คิวเลือดเต็มยัง
ไม่ทำเจ ไม่เต็มอ่ะ
แต่อ่ะยังไม่เต็ม
อ่ะเต็มยัง
เต็มแล้ว
แม่ทุกคนคิวเลือดเต็มมานะทุกคนครับก็ใครรอดจากวิลเลเจอร์คนสุดท้ายคนนี้ก็เป็นผู้ชนะแล้วกันนะครับสู้ๆทุกคนลาก่อน
สวัสดีเพื่อนว่าไง
โอ้โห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 
โอ้ กิดกิดรอดได้นะกิดกิด
เอ๊ะ
โอ้ กิดมึงดูกิดกองทัพมากิด
มันมองมันมองกันเป็นตาเดียวกันเลยอ่ะ
เออเนี่ยมันมองมันมองแบบมันมองไปแต่ตาเดียวกัน
กองทัพ
มันแบบมันมันมันแบบ
โอ้โหจริงโอ้โห โอ้โห
เอาวิ่งย้อนวิ่งย้อนวิ่งย้อนสอนวิ่งย้อนสอนต้องวิ่งย้อนสอนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กองทัพได้ท้องกิด
ผมเดี๋ยวพี่ผมทางตันทางตัน
ไอ้สัตว์เลยนะ
กิดตายไปทุกคน
เรียบร้อย
พี่ไอ้มึงดูดิมึงดูดิพี่
อุ้ยอุ้ยอย่าให้กูหยุดสิอย่าให้กูหยุด
เฮ้ยประชากรคนเถื่อนมีจริง
โอ้
นี่แหละน้องๆสิ่งที่พี่จะสอนคือนินจาลาวมีจริงส่วนวันนี้โชคดีมีเช้าชัยมีบัวครับกดไลค์กด sub กูด้วยลาก่อน bye พี่ไอชนะทุกคน
บายบายเออ
ไปนิน นินจาลาวมีจริง
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเออโอเครอด
แน่ใจนะว่าล่ะ
กูไปแล้ว
ไม่กลัววิลเลเจอร์ทำไมวะมีแค่วิลเลเจอร์เอง
เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเข้าทำแล้วปลอดภัยกว่า
เฮ้ยสบายไอ้ไอ้เฮ้ยมันมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ไม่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 
โอเคทุกคนโชคดีมีใครชอบโชคชัยมีวัวครับบาย